เปิดภาพกองทองคำสุดอลังการที่เบลล่าราณีถวายปิดทองพระธาตุเชิงชุม นางเอกสาวเบลล่าราณีทำบุญครั้งใหญ่ รวมบูรณะปิดทองพระธาตุเชิงชุม ซึ่งมีน้ำหนักทองมากกว่า 103 บาท ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร โดยเบลล่าได้โพสต์ภาพตัวเองที่ใส่ชุดไทยสีขาว พร้อมคุณแม่ปราณีแคมเปนที่ไปร่วมทำบุญครั้งใหญ่นี้ด้วยกัน พร้อมลงรูปอีโมจิ ยกมือไหว้ และหัวใจสีขาว แต่ไม่มีลงรายละเอียดใดๆ ซึ่งมีแฟนคลับเข้ามากดถูกใจพร้อมร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก ส่วนทางด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าราณีที่เดินทางไปร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วย ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพตนเองกับสาวเบลล่าเช็คอินที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พร้อมเขียนข้อความระบุว่า เนื่องจากปีที่แล้วน้องเบลได้มีโอกาสรำถวายพระธาตุเชิงชุม พลอยและน้องจึงมีโอกาสทราบข่าวบุญการบูรณะปิดทองพระธาตุ เราจึงได้บอกบุญรวบรวมปัจจัยส่วนตัว และจากกัลยาณมิตร รวมทั้งสิ้นทองคำ 103.35 บาท ประมาณ 1 กิโลครึ่งกว่า และปัจจัยสดอีกบางส่วนเพื่อถวายทองคำหุ้มเปลือก ยอดพระธาตุเชิงชุม พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสกลนคร ตอนนี้พวกเราได้นำทองคำและปัจจัยที่จัดเตรียมไว้ส่งมอบให้แก่ทางวัด เพื่อไปดำเนินการจัดสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จึงขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ